MRE อาหารของทหารอเมริกันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร หลังจากประสบปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับการจัดเตรียมเสบียงอาหารให้กับทหารตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เพนตากอนตระหนักว่าการจัดหาอาหารที่สมดุลทางโภชนาการในสนามรบนั้นไม่เพียงพอสำหรับสมาชิกหน่วยรบในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์และสถานการณ์การสู้รบต่างๆในปี หนึ่งเก้าหกสาม กระทรวงได้เริ่มการพัฒนา Meal Ready to Eat หรืออาหารพร้อมรับประทานซึ่งจะอาศัยเทคโนโลยีการเตรียมอาหารและการบรรจุที่ทันสมัยเพื่อสร้างสิ่งทดแทนที่เบากว่าสำหรับ เอ็ม ซี ไอ แบบกระป๋องนำไปสู่ Long Range Patrol ซึ่งเป็นอาหารแห้งที่เก็บไว้ในกระเป๋าผ้าใบกันน้ำแต่นั่นก็ยังไม่พอจนกระทั่งการมาของ MRE ซึ่งเข้ามาแทนที่ เอ็ม ซี ไอ ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และใช้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อปรับให้เหมาะสมกับความต้องการของทหารในสถานการณ์ต่างๆโดยอาหารแต่ละมื้อให้พลังงานประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่และมีอายุการเก็บรักษาขั้นต่ำได้ถึง สาม ปี